เอ้ยสวย อีผมตัว อีกสองตัว โอ้ my god ให้มันมาแล้วพี่ ชาร์จว่ะ ซ้ายตัว สวยพี่อีกตัวเดียวพี่อีกตัวเดียวหน้าผม ซ้ายผม หัวโยก มันอยู่ไหนดีวะพี่เอ้ยนี่มันอยู่ตรงหลังต้นไม้พี่หลังต้นไม้หลังต้นไม้
กำลังจะไป
ตรงผม mark เลย แชมป์พี่แชมป์ เอ้ย
ไม่หมายถึงว่า3070นี่มันเล่นกับพวก 2K ป่ะไฟล์ 2K อะไรเงี้ย
2K ได้พี่
มันน่าจะเอามาเล่นไฟล์ 2K อ่ะ
4K ได้หรือเปล่าน่าจะได้มั้ง
4K ก็อาจจะนิดหน่อย
แต่ 3K ไม่ได้พี่
เพราะว่า 3K เป็น
แบตเตอรี่
แต่
แบตเตอรี่กูรู้อ่ะเพราะมึงจะเล่นอย่างนี้อะโท
อะไรวะ
คุณพระระฆังช่วย
อ้าวเชี่ยมีคนลงกับผมว่ะ
ใช่ใช่หมู่บ้านตรงเลยพี่ธงอะมาตัวหนึ่ง
ขอบคุณที่กดไลค์ครับ
บุ๋มบิมก็ต้องแบบว่า ซื้อ CPU ใหม่แล้ว
เดี๋ยว ที่ผ่ายละ
บุ๋มบิมต้องแบบว่าไหนๆก็มีโอ้โหการ์ดจอแล้วอะก็ต้องมี CPU แล้วอย่างเงี้ย
จอด
ใช่ปะ
ถามจริงพี่ขาย CPU ด้วยปะเนี่ย
หมายถึงว่าเอามีการ์ดจอเทพแล้วก็ต้องมี
เชี่ยลงใกล้กูเชียว
เพิ่มสไปนิดหน่อยอ๋อใช้สไปตัวไหนอะ3070มันต้องใช้สไปตัวไหนวะ สถานีต่อไปอ๋อ เล็งตัวไหนไว้เนี่ย ลายเส้นหรือเปล่าเนี่ยเล็งลายเส้นแน่เลย
เอาวันดีน้องเอฟด้วยครับ
เล็งลายเส้นแน่เลย
จดเมาปะเนี่ยเราอะฮัลโหล
หืม
เห็นเอฟเป็นโพสต์ว่ากินเหล้าอะ เมาปะเนี่ย
ใช่ใช่วันนี้มันเกิดเอฟเขาเนี่ย
เออลืมไปเห็นไปอวยพรอยู่
เมารัก
คุณมีต้องจัดแบบว่าพวก อย่างนี้แล้ว ไอ ตัวเทพอะ ลายเส้นตัวเทพอะ
ใช่พี่ฮุกแกถนัดแต่พี่เทพ
ไม่รู้ว่าถ้าชอบ Intel ก็ต้องไป Intel แหละแต่ก็ต้องน่าจะต้องเปลี่ยนบอร์ดใหม่อะ เมนบอร์ดก็ต้องเปลี่ยนใหม่อีกอะ เพราะ gen ใหม่ก็ต้อง เปลี่ยนทั้งเมนบอร์ด
โอ้โหไม่มีอะไรเลยเหรอพี่
มันต้องเปลี่ยนทั้งเมนบอร์ดอะ gen ใหม่พวก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อิน
ใครเขายิงกูน่ะ มาดิ
โอ้โห DBS ว่ะ แป๊บเดียวกำลังวิ่งไป
อ๋อไม่ต้องวิ่งมา
ใครยิง โหนั่นแหละ <laughs> ฟันดีจ้าฟันดีจ้า ไม่ทำงานหรือ จะไปทำงานหรือ
ล้ม ไอสัตว์ยิงข้างหลังกู
หมายถึงมึง หมายถึงมึง
มันจะล้มมันจะล้มไปแล้วไม่ยิงแล้ว
บอทน่ะล้มพี่บอทล้มไปแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่
บอทเหรอ
โอ้โหวิ่งออกมาจากข้างหลังใช่บอทเหรอ
ใช่ใช่บอทมันก็วิ่งไปทั่วแหละ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยตลกหัวทิ่มเลยนะ
<laughs>
อย่าบ้าตาย
บอทเดี๋ยวนี้เขาปรับให้เหมือนคนจริงแล้วไง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็จะลงหัวทิ่ม
โอ้จบแล้วจบแล้ว
ใช่
คิวที่หนึ่งมาแล้วนะฮะโอเค อ๋อขอบคุณน้องเอฟที่กด like ครับโอ้ผู้สังเกต
กูอยากได้แบบว่า Red Dot อะ
มีปืนอะไรบ้างปะถือ DBS มาเสี่ยวมากเลย
เพื่อนมั่ง บอกได้เลยว่าเอี่ยม
หมายถึงว่าสะอาด
ใช่
โอ้โห
เพื่อนมึงไม่เหลืออะไรเลยเรดดงเรดดอทไม่ทิ้งให้กูเลย
โอ้โหเหี้ยหมวกเกือบแตกเมื่อกี้แม่
แต่แค่ยิงมันล้มตั้งนานแล้วยังไม่ได้คิว
ได้แล้ว
ผมอะ
เอาจริงดิ
เพื่อนมาชุบวะเนี่ย อ๋อได้คิวแล้ว
ตรงไหน โอ้โหปืนไม่มี ได้ DBS ไปนี่เสียเส้นกันเลยทีเดียว บ้านยาวขึ้นยัง
ไปหมดแล้ว
โอเคมีปืนแล้วบ้าง
เห็นมิวแทนอยู่
<laughs> โอเคก็ได้ ดีกว่าไม่มีอะไรใช้
เจอ red dot แล้วสัส
เฮ้ย เจ็ดลู่ โหดไป
ปอดปอด
มีรถมา
รถไปยัง
รถไปแล้ว
ตรงนี้มี red dot อ่ะใครเอาบ้าง red dot มีปะ
ไม่มีครับ
เออ
ทำไมมันจนจังวะ ได้เยอะพีโอ้60 นัดยิงใครได้เนี่ย Let's go มีรถมาด้านหลังว่ะ ไปแล้ว
ไม่ใช่เป็นขั้นปุ่ม
ขับรถมาแล้วหายบางทีก็ใจคอไม่ดีนะเนี่ย โอ้โห
โอ้ยไอ้เหี้ยมีคนชาร์จกูอ่ะ
ทันไหมเนี่ย
ทัน ไหนอย่าเพิ่งตายขอเวลาอีก2 นาที
ขอเวลาอีกไม่นาน
คนชาร์จกูมีคนชาร์จกู
แป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อไอ้ตีที่ขับรถไปเมื่อกี้แน่เลยผมว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไปก่อนนะ มันอยู่แถวบ้านพี่เลยเหรอ
อยู่บนบ้านกูโดดลงมา
แล้วมันโดดตามไหม
ยัง มันอยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
ระเบิดมีปะ
ระเบิดลงมา
กี่ตัว
ตัวเดียว มันชาร์จ
อ๋อ
มีอีกปะ
กู
สวย
ไม่มี
สวย
เจอ
มันมีหมวกปะ มันไม่มีหมวกเหรอ
ไม่มี
นี่คูณ4คูณ3
ผมมีแล้วคุณสาม
กูหาหมวกก่อน
เหี้ยอะไรเลยจอก
ไอ้เบอร์สี่ไปไหนอะ บรรยากาศอย่างกับได้เล่นในแรงไอ้ชิบหาย ของไม่อย่างเกลือ ข้างบนมีโฮโล
มี red dot ข้างในนี่เอาไว้อะ
มีเหรอ
นี่ red dot ตรงศพนี่ไงทำไมไม่เก็บอ่ะ
เอ้าเหรอไม่เห็น
ในห้องนี้ด้วย
โอ้โหโดนเลสโซนตายกันหมด
ในห้องนี้ นี่ด้วยมี red dot
โอเคมีแล้วไปแล้ว โอ้โหพูดเกือบ รอเล่นโซนหมดก่อนค่อยออกก็ได้ ช่วงนี้ผมดวงไม่ค่อยดีว่ะ
เอ้ยโหขอบคุณบอยสเกลฮะเยดโดพิตาบอยสเกลก็มา
บอยสเกล บอย เสียงรถมา ข้างหลังข้างหลังเตรียมเลยเฮ้ยผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว จอดเหรอ
จอดปะ
จอดเลย
เหมือนจอด จอดปะ
จอดแล้วเสียง
มีรถปะมีรถปะ
ลองดูแถวบ้านเห็ดดูอะ
แถวบ้านเห็นมีแต่รถพัง
อ่าเสียสโมก
สุด
เห็นแล้ว
เอาได้ละ เม็ดหนึ่งตาย
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวครับ วู้ฮู้ตายเลย
ตายเลยเหรอ
เราแปลของมันได้
อยากได้ศูนย์เขียวอ่ะ
เอาเลยพี่
อยากได้สุนทองครับ สวัสดีทั้ง 6 คนครับผม
มีศูนย์เขียวอ่ะ
มีกระสุนเขียว
โอเค
มีแบเรียว อ้าวใครเอาเอเคไป
ไม่ได้หยิบ AK หยิบแต่กระสุน
มึงอยู่กันสองคนน่ะ
เฮ้ยรถมา
เฮ้ยรถมา
โอ้ยเฮียไม่ลงได้ไงวะยัดแม่ ไปไปไปขับรถเข้าวงกัน
เดี๋ยวขอตุนเขียว
แม่งเอ้ยคลิปตั้งกูหายเลย เอาทีนี้
ตั้งนี่ไงยังอยู่ไม่ได้มีใครเอา
ยังไม่ได้หยิบเลย ตบไหลไปหนึ่งทีครับผู้ชม สวัสดีทั้ง6คนครับ
โอ้ยอีจะติด
เอา
ไหวปะไหวปะ
กูขึ้นฝั่งนี้ทำไมมันโผล่ฝั่งนี้วะ
นั่นน่ะดิ
กูขึ้นฝั่งนี้มัน
ไม่รู้
เออที่จริงกูต้องขับอ่ะ
เออ ก็นั่นนะสิ
บ้านนี้จะมีคนหรือเปล่าไม่รู้ มี
บีบักกี้จอดตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวจอดแป๊บนึงนะ มี airdrop อยู่ฝั่งขวา
โอ้โหมึงจอดกลางทุ่งอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้มีคน ไปเอา airdrop ไป
เอาจริงดิ
มีคนมึงว่าไม่มีคนอยู่ในบ้านเหรอ
โดนบ่อยนะวิ่งเข้าไปอะเรียบร้อยเลยน่ะ
เพื่อนไม่มีรถเหรอ
เอา
จอดโอ้โห ที่เมดรอปเลยที่เลย
โอ้โห
เอาหมวกของโอ้โหไอ้เหี้ยโดนเปลี่ยน
จนอ่ะ
มันเก็บไปแล้ว
หมวก หมวกไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ย
อุ้ยเอ้า รถมันไหลพี่รถมันไหล
อะไรจะขึ้นหยุดเลยอะใครเหยียบตีนวะ เพื่อนใจวงแน่ๆเลยเพื่อน
<laughs> มาให้กูเสร็จสับเลยเฮียขอบใจมากเพื่อน
ตาย
เดี๋ยวกูไปตาม mark มึงแล้วกัน
เยี่ยมเยี่ยม เออโคตรดีอ่ะคือ mark ไว้ให้ด้วยอ่ะ
เล่นแยกไงไม่มากับเพื่อนหรอกเพื่ออะไร เอาแหมน้อยใจเอา mark ออก
แถวนี้ว่ะแถวนี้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 
ขวายิงขวายิง
เหี้ย
ตอนนึงจอดแถวบ้าน รถมา
รถมา ไอ้พวกเอารถแอบก่อนดิมึงจอดงั้นเดี๋ยวรถก็โดนจ่อหรอก
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวคว่ำ หากระสุนทองก่อน
เฮ้ยมันได้รถแล้ว
โชคดีว่ะ เจอกระสุนทองไหม
ไม่เจอเลย เจอสีเขียว เชี่ยแล้วเปิดมาแบบ สีเขียว90 นัดบ้านหลังเนี้ย
เฮ้ย รถออกเพื่อน
ยิงแม่งเลยปะขับช้า
ไปวงมาแล้วไป
สุดยอด my friend ซ้ายมา ไปเลยไปเลย
เราไปที่ไหนดีอ่ะ โอเคกัดก้า
ได้ยินเสียงยิงปะ
มี
มีอยู่แล้วมีแล้วกัดก้า
ซ้าย
ซ้ายยิง มาชาร์จมาชาร์จมาชาร์จ ด้านขวาด้านขวาหน้าเบอร์ 4เชี่ยดึงหมวกไปเข้าเป็นที่อะไรวะ
จากตรงนี้
ดูบ้านให้อยู่ดูบ้านให้อยู่โอ้โหแม่งยิงโคตรเดือดเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ระวังหลังด้วย
หลังมีรถจอดอยู่ตรง355เห็นปะ ตรงเนินเขาอะ
เห็นแล้วมันยิงกันแล้วเมื่อกี้กูยิงมันอยู่นี่ไง
ว่าผมยิงไอ้บ้านตรงนั้นอยู่
เฮ้ยมันอยู่ตรงรถมันนอนอยู่
ไหนอ่ะ
เข้ามาปะวะ
บักกี้ขับออกไปแล้ว
ไม่รู้
บอกกี้เขาบอกซ้าย
วงมาแล้ว
บนเนินเขา285สองตัวเห็นปะ เราต้องไปว่ะ
ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
เอาเลยปะล่ะ
ไปเลยก็ได้ไป ไปเลยไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
เปลี่ยนที่นั่งไม่ได้เร็ว
พันยาอยู่พันยาอยู่
เอ้ยโอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยข้างหน้า ชุบได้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 ตรงชุบเพื่อนก่อนไอ้พวกชุบเพื่อนก่อน
เดี๋ยวนะแม่งสโมกติดหินเหี้ย
ต้องเข้าวงอ่ะ
เย็ดแม่โอ้โหเลือดอย่างสาด
เอาวงมา
ไปเข้าวงไป
แกปั๊มเลือดอยู่
เร็ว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 
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
โอ้บนเขา
หักขวาได้ปะ
ชนเลย
ตาย
มียา
โอ้โหไอ้เหี้ยผลงานดีว่ะ
ไม่มียาน้ำไอ้เหี้ย
สุนหมดแล้ว มียาน้ำอ่ะ
มีปะ
เฮ้ยตรงนี้มีคูณ 8 พี่
เอาแบ่งผมมา
ที่ศพมีปะ
เอาลองไปดู ถ้าไม่มีก็มาเอาผม
ที่สมมีคูณ8ผมใช้ไม่เป็น
เจอยาน้ำยัง
ไม่มีว่ะ
เอาไปอันหนึ่งเอาไปอันหนึ่ง
โอเค
เขาก็จะใช้อยู่
โอเคเฮ้ยไป
โอ้โหวง
มาอีกแล้ว
เขาวงเลยเขาวงเลย
โอ้สัตว์เอ้ย ขึ้นไหมพี่
ทันเหรอ
จะไม่ทันก็ตรงพี่วิ่งไปเนี่ยแหละ
ไปเลยไปเลย
โอเค รอดไปได้ไงวะเนี่ย
มึงไอ้พวก ไอ้ดิไอ้พวกเพื่อน mark อะมึงเห็นเพื่อน mark ไหมน่ะ
หนึ่ง
หลังเขาอะได้อยู่
เนินต่ำจอดเนินต่ำจอดเนินต่ำ โอ้โหไอสัตว์กูจะตายก็เพราะตรงเนี้ย โอ้โหมึงมาจอดตรงนี้เนี่ยนะไอ้ฟุก มึงไม่จอดชิดบ้านเนินต่ำวะเมื่อกี้
ดูบ้านซ้ายด้วยดูบ้านซ้าย
ไม่แน่ใจแบบโอ้โหไอสัตว์วงแม่งก็บีบดีจังเลย
เดี๋ยวดูขวาเขาด้วยนะ โอ้ยเชี่ยบ้าน
บ้านขวา
ขวาน่าจะมีดูอยากส่งละ ซ้ายลง ซ้ายมี airdrop ลง แล้วก็ชิดทะเลว่าโดนทะเลได้แน่
ในโกดังหน้าเนี่ยมีแน่นอน
เหลือ9คนสุดท้ายครับผม
เข้าบ้านก่อน เหี้ยไหม รอดไหม
คิดว่าบ้านหน้ามีไหม
นั่นน่ะสิ
ตัวแคปอย่างดีเลยบ้าน
เสียงรถเสียงรถ
รถมารถมา
เฮ้ยมี buggy จอดอยู่ในบ้านหลังนี้
เออ
มีรถมามีรถมามีรถมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว ที่ในบ้านผม
ในบ้านตรงไหน
บ้านที่ผมอยู่เลย
ชั้นสองวะ
ไม่ใช่ อยู่ชั้นไหนชั้นบนเหรอ
บนชั้นบนดักอยู่
มีระเบิดปะ
ปาแฟดมันปาแฟดลงมาเลยมา
เออ
มีระเบิดลูกเกี้ยงปะ ไอสัตว์
อยู่ไหนวะธง
โอ้โหล่วงได้ไงวะ
อยู่ไหนวะ
บ้านอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้มี
อยู่ไหนอยู่ไหน
ชั้นสอง
โอ้ยเหี้ย โยนไฟมาหากู
หลังนี้ก็มี
ใช่ใช่ใช่
พกยิมครั้งหลังนู้นก่อนดูระวังระวัง
มาแล้วมาแล้วฟุก สวยเออตัวนี้แหละ
ข้างบนข้างบน
ข้างบนมีตัวหนึ่ง ไอสัตว์กูไม่ไหวละ ยังมีจังหวะ
หมด
ข้างบนอ่ะ
ข้างบนไม่มีแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว เนี่ยตัวนี้ละมึง
ฟังผิดแล้ว อยู่บ้านหลังนู้นแต่ฉัน
เจ็ดลู
คนที่ขับรถมามัน
คนที่ขับรถอยู่ชายหาด
เอายาน้ำมาเยอะๆเลย
หมวกไม่มีว่ะมีอยู่อันเดียว ยาน้ำ
ยาน้ำที่กูมี ยาน้ำมีไหมธง
มีอยู่อันหนึ่งพี่ ยังไม่ได้กินพี่
นี่มาที่กู มาที่กู
นัดใกล้จบแล้ว
โอเคปั๊ม หมวกไม่ต้องละ ขวามีรอเล่นขวาก่อนก็ได้
เนี่ยสโมกเนี่ย
เอ้ยขวามีวะ เราต้องเล่นด้านขวาก่อนปะ
ก็เหลือนี่แหละ3 คนนี่แหละมึง
อ่าฮะ
เอาขวากัน เฮ้ยมันล้มแล้วไอตัวซ้ายยิงขวาล้ม ใช่ป่าวะ พี่ต้องอ้อมขวาไปนะ จะไปตรงกลางเลย เห็นแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
โอ
เรียบ้ร้อย
ย โอ้โห กู
ดีมากดีมากพี่ Tonglpzz ดีมาก
ไอ้เหี้ย
สุดยอด
กูโดนล่ออ่ะ
นักล่อตีนชั้นดี
กี่คิวกี่คิว
5
ยัดแค่ได้4ว่ะ